ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็มีพระกริ่งชัยวัฒน์จอมสุรินทร์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญมานำเสนอนะครับ พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับแต่ออกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม ทันแท้หลวงปู่ปลุกเสกแน่นอนนะครับผมพระกริ่งรุ่นนี้ เป็นพระกริ่งรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับที่ท่านอธิษฐานจิตนะครับ ใต้ฐานจะมีการต่อโค้ดเลนเซอร์ครับผม แล้วก็ด้านหลังก็มีต่อโค้ดมะครับด้านหลังคมๆครับผม เป็นพระกริ่งที่สืบตำนานการสร้างพระกริ่งชัยวัฒน์จอมสุรินทร์ อันที่เลื่องลือของหลวงปู่ดูลย์อตุโลครับวัดบุรพารามครับ แต่องค์นี้ก็เป็นพระกริ่ง ชัยวัฒน์จอมสุรินทร์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับก็เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บสะสมครับผม ซึ่งทันแท้หลวงปู่ปลุกเสกอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะมาบอกจุดตำหนิการดูว่าดูเขาดูยังไงครับผม เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่ครับจำหน้าตาของท่านแม่นๆนะครับ นี่ครับความคมชัดครับ โค้ดต้องตกลึกๆครับผม นี่โค้ดมะครับด้านหลังครับผมจะมีทุกองค์ครับ ใต้ฐานก็จะมีตอกเลนเซอร์ครับ รอปอว่าแปลว่าหลวงปู่หงส์ครับ ตอกเลนเซอร์ทุกองค์ครับ พอดีอยู่ในซีลครับผมไม่อยากแกะซีลออก เดี๋ยวจะโดนผิวพระครับ คือได้มาจากซองเดิมๆครับจากวัดเลยครับ เลยไม่กล้าแกะออกครับรักษาผิวพระครับ เดี๋ยวมาดูองค์ที่สองกันครับ เป็นพระกริ่งที่น่าเก็บ สะสมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่หงส์ วัดเพชรบุรีครับ เกจิดังแห่งแดนอีสานใต้ครับผม ก็ต้องชัดเจนแบบนี้ครับ อยู่ในซองอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมต้องขออภัยพี่ด้วยครับ นี่ครับต่อโค้ดเลนเซอร์ทุกองค์ครับ นี่ครับ จดจำใบหน้าท่านแม่นครับดูเลเซอร์ดูโค้ดครับ นี่ครับเป็นพระกริ่งปีห้าเจ็ดครับทันแท้หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญปลุกเสกนะครับผม นี่ครับ ฝากพี่ช่วยกดติดตามช่อง YouTube ครับช้าง Channel นะครับ แล้วก็ Facebook ช้างเมืองสุรินทร์นะครับผมแล้วก็ช่อง TikTok ช้างเมืองสุรินทร์นะครับ ครับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผมช่องช้าง Channel ครับ YouTube ครับ ขอท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับท่านที่เข้ามารับชมครับคิดเงินขอให้ได้เงินครับคิดทองขอได้ทองครับ ครับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ